จะไปในทันใด
ไปไหนอะ
จะไปสวนน้ำ
สวนน้ำ
อย่าลืมดิว่าที่นี่มันอีเกียนะมันจะมีสวนน้ำให้เธอเที่ยวได้อย่างไร
นั่นสินึกไงอยากจะไปสวนน้ำ
ก็ มันร้อนนะพี่อากาศมันร้อนแล้วทุกอย่างมันก็อึมครึมมันก็แบบมิซูซาสะใจอยากเล่นน้ำวนอยากเล่นสไลเดอร์อะได้ไหม
เฮ้ยแต่ฉันมีวิธีอย่างหนึ่ง
โอ้
อะไร
ยังไง
พวกเราอ่ะเดี๋ยวแกอะไปเตรียมขวดที่มันใส่น้ำเปล่ามาเยอะๆที่นี่มันมีขายน้ำเปล่านี่แล้วเรา
อ่ะ
อ่าฮะ
ทำถังแบบใหญ่ๆเอาไหมแล้วก็เอาน้ำเปล่าเทใส่ถังแล้วก็มาเล่นน้ำ
เฮ้ยเอางั้นเลยเหรอ
<laughs> เศร้าจังอะ
เฮ้ยแต่ว่ามันดูแบบคือมันดูแบบธรรมดาไปป้าที่เนี่ยมันมีขวด
สงกรานต์เหรอ
เออ
น้ำเยอะเรามาสร้างสวนน้ำในอีเกียกันไหม
เอ้ยพี่กิตว่าไง
เฮ้ย น่าสนใจนะ
เออคิดถึงอ่ะไม่ได้แบบเที่ยวสวนน้ำหน้าตาพี่กิตนี่คือแบบอยากเล่นจัดอะดูหน้าดิ
ยิ้มเลย
เดี๋ยวดิอ่ะมาเริ่มสร้างสวนน้ำกันเลยดีกว่าทุกคน
ยิ้มแฉ่งอ่ะ
พี่กิตนี่ยิ้มเห็นเหงือกใหญ่เลยนะเนี่ย
นิดนึงอ่ะ
ยิ้มแบบนี้ไม่ดีนะพี่บางคนอื่นเขาจะเข้าใจผิดได้ว่าพี่อะแฮปปี้เกินเหตุ
โรคจิต
เอาโยก
เออ
เลย
โอเคค่ะทุกคนถ้าอย่างไรวันนี้นะคะจุ๊บแจงน้องปรางแล้วก็พี่กิตเราทั้ง3คนนะคะจะมาสร้างสวนน้ำในอีเกียกันครับผมวู้ฮู้
ไป ฉันเริ่มเลยละกันฉันจะเอาสวนน้ำในความทรงจำของฉันมามันจะต้องมี
เย่ อ้าว
ได้ฉันไปเที่ยวแบบ
volcano
สวนสยยบ่อยฉันก็อยากจะสร้างแบบแกเคยเห็นปะสไลเดอร์7สีสวนน้ำทุกที่ต้องมีนะ
เฮ้ยสไลเดอร์7 สีมันนี่ 7 แสงอะพี่กิต
เฮ้ยตื้อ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 
เออ
เฮ้ย
ตื้อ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 
ตือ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 
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
อะไรที่ไม่ใช้โยนทิ้งไปก่อนอีไหน
หนูลบให้นะเพราะว่าเราควรที่จะเคลียร์พื้นที่นิดนึงนะ
ได้ได้ได้แต่ตอนนี้ฉันเอาสไลเดอร์มาแล้วอะยังไม่รู้เลยว่าจะสร้างยังไงเอามาก่อนแล้วกันอี
งั้น งั้นพี่สร้างน้ำก่อนได้ไหม
เฮ้ยเอาเลยเหรอ
ง่ายๆเลยง่ายๆเลย
เฮ้ยพี่จะเอาสร้างน้ำเลยไง
ยิง
ตรงไหนอะพี่
ยิงน้ำกับพื้นเลย
แกเดี๋ยวนะแต่สไลเดอร์อะมัน
เฮ้ย
เอ้ย
ถ้ามันมีแบบขาแบบเนี้ยมันจะดูขัดขัดปะ
ตรงนี้พี่กิตตรงนี้ตรงนี้
เอาตรงนี้เหรอ
แกก็เอาขาออกดิ
ไหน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 อุ้ย
อุ้ยสาเด็ก
อุ้ยสวนน้ำ
อุ้ยสนาม
โอ
ว้า
้
ว
พี่กิตยิงอันนี้ให้ด้วย
สุดยอดแห่งสวนน้ำ
ยิงอันนี้ให้ด้วยพี่ตรงนี้ตรงนี้
เอานี้ด้วยพี่กิตตรงนี้ตรงนี้
เอาแค่ในพื้นนะ
อู้
อู้
อู้ห
แล้วนี่มันล้นไปข้างนอกทำไงดี
ู ไม่เป็นไรหรอกพี่อยู่หนูทำเอง
โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันจะลบพวกขาตั้งต่างๆก่อนอีแน่แล้วก็ลบออกไปเลยนะคะผม
อืม
ฉัน
อืม
ดูสไลเดอร์ฉันเป็นไง
ก็จะ
เฮ้ยจุ๊บแจงเหมือนนะ
มันไม่มีสีแล้วนะนี่
เออฉันลบสีมันทิ้งไปแต่ว่าไอ้ตรงสไลเดอร์เนี่ยฉันคิดว่าเดี๋ยวฉันจะเอาไปวางก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนสีดีปะ
เฮ้ย ดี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 ถือว่าดีอุ้ยพี่กิตเตรียมสไลด์แล้วนะน่ะ
เอออยากสไลด์แล้วไง
เดี๋ยวหนูจะทำเป็น volcano
เอาแล้วใครทำสไลเดอร์ฉันปิวอะ
อะไร
ไม่รู้
ไม่รู้
พี่กิตลองสไลด์ดิ
อันนี้วางแล้วเหรอดีๆเหรอมันไม่ร่วงนะ
ลงไม่ลงไม่ลง
เอาผิด เอาหนึ่งสองฮึจัว
วิ
โอ้
มันกดอะไรนะพี่
สุดยอด ชิปแล้วก็ C ครับผม
ลองเล่นมั่งไอ้ปางไอ้ปางลองเล่นกันก่อน
อะไรอะฉันจะทำงานแล้ว
เอานะหนึ่ง เฮ้ยโหเธอไม่ลอง test เลยอะ หนึ่งสองวิ่ง
<laughs> เฮ้ยปางแบบสไลด์ยืนมาเลยสไลด์ยืนอ่ะ
ให้พาสไลด์ยืน
สุดยอดอ่ะสุดยอด
เออ
แข็งแกร่งเกิน
อันนี้ปางทำอะไรนะ
หนูจะทำเป็นภูเขา volcano พี่
ข้างหลังเป็นหัวเดือดร้อนกันทำไงอ่ะเอาออกได้ไหมอ่ะ
เอาออกได้ดีนี่เดี๋ยวเอาออกอยู่เนี่ยมันถ่ายได้แค่นี้อะพี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูซ่อนเอาหนูซ่อนเอา
อ๋อ งั้นเต็มที่เราเอาอื่นมาวางทับไง
ใช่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 เดี๋ยวหนูจะลองซ่อนมันดู
มันไม่ได้จริงเหรอ
เออ อะไรอะปาง
เสียงอะไรอ่ะ ไอ้ปางแกทำอะไรอ่ะ
หนูไม่ได้ทำอะไรทำไมหนูระเบิดอ่ะ
อ๋อ โดนฟ้าผ่าไงเดอะร็อกฟ้าผ่าใส่
โอ้โห กลับไปก่อน
ปางโดนเดอะร็อกฟ้าผ่าใส่
ตกใจหมดเลย
โหพี่เดี๋ยวเราอันตรายมาก
มันเป็นไงอะ
พี่ลองดิ
ไม่ยุ่งแล้วนะเนี่ยไม่ยุ่งแล้วนะกลัว
กด F กด F กด F ตรงหัวพี่ตัว F ว้ายพี่กิต
อ๋อเขาเรียกว่าพลังแห่งเดอะร็อกไง
นี่ครับ
ตรงนี้ไม่ต้องห่วงฉันทำได้
ผมทำเรียบร้อยเป็น สุดยอด ภูเขาไฟ volcano
เฮ้ยจะดึงไปไหนอะ
เอ้ามันจะเป็นภูเขาไฟธรรมดาได้ไงอ่ะ
อ๋อ
มันคือภูเขาไฟอะไร
ภูเขาไฟลาวาร้อนระอุ
บอเมน this is a ลาวาพร้อมกับสไลเดอร์ลงมาด้วย
ไอ้ป้าพี่กิตอู้พี่กิตอู้
พี่คิดหัว
ลองก็ลองเล่นก่อน
ไม่ได้นะพี่นี่มันเป็นงานจริงจังนะพี่เราต้องช่วยกันดิพี่อุ้ยพี่แจงดูสุด
อยากลองเล่น
ไปดิ
ยอดมาก
อุ้ย เวอร์อะเวอร์เกินแต่ฉันถามหน่อยดิคืออันนี้ขอคำปรึกษานะ
อือฮึ
ส่วนน้ำของเราเนี่ยสไลเดอร์อะอยากให้เป็นสีแบบสันสดใสเลยหรือว่าอยากให้เป็นสีแค่พาสเทลเบา
อืม
จริงๆมันก็ได้ทั้งคู่นะพี่คิดว่า
ๆแกดู สไลเดอร์ฉันอลังการปะ
ฉันว่าเป็นสีสันสดใสเลยดีกว่ามันสวยสวยกว่า
จัดไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอเคแกสไลเดอร์ฉันเสร็จแล้ว
เออ ฮะ
เออ
เสร็จแล้วเหรอ
หนูจะสร้างเป็นคือเคยเห็นป้าว่าบนพวกสไลเดอร์แบบพวกอันเนี้ย มันจะเป็นเครื่องเล่นที่เป็นเหมือนโจรสลัด
โอ้
เฮ้ย
ถ้าเป็น volcano เนี่ยมันจะต้องเป็นสวนสลัดแน่นอนเพื่อความให้มันเป็นโจรสลัดเนี่ยหนูจะต้องทำเสาขึ้นมาให้มัน มีความโจรสลัด เอ้าพี่กิต
อุ้ย
โอ้กดผิด
คิดไปแล้ว
ไม่นะ
เครื่องเล่นพี่อันตรายนะน้องๆอันตรายมาก
มันเป็นเครื่องเล่นที่อันตรายมากๆ
เนี่ยเห็นไหมถึงบอกว่าให้ระวัง
<chuckles> เฮ้ย
บอกแล้วว่าอันตรายไม่เชื่อหนู อ่ะนี่ค่ะเครื่องเล่นโจรสลัดฉัน มีธงด้วยอ่ะเอ้ยสุดยอดมากคือถ้าที่มีมันมีปืน
ไหนดูดิดูดิ
ยงปืนใหญ่ก็ดีนะเนี่ย
วิแกสร้างกำแพงล้อมฉันด้วยอ่ะโอ
โอ้้มีธงอ่ะ
ใช่
อันนี้คืออะไรเนี่ย เอ๊ะว่าไง The Rock
กดดิ บาย เพนกวินมันพ่นน้ำด้วยอ่ะ
เพนกวินพ่น เพนกวินพ่นน้ำ
เกลียดเกิน แต่เขาดูเพนกวินพ่นน้ำไปดิ
เออ
นี่ไงเพนกวินพ่นน้ำ
หนูเอาบ้างหนูเอาบ้างพี่ภูเขาไฟหนูจะปะทุแล้วว้าว
ไหนอะ
เป็นไง ภูเขาไฟหนู
ไหนยังไม่เห็นปะทุอ๋อ
เฮ้ย
อ๋อไอ้แดงๆนั่นน่ะนะปะทุ
ลาวา
เฮ้ยเหมือนเลือดเลยอ่ะไอ้ปัง
เลือดไหลเลือดไหล
สยองมากเหมือนเลือดเลย
ไม่ใช่เลือดมันคือลาวา
เลือดอ่ะ
เห็นใจ ช่วยใส่ใจลาวาชนิดหนึ่งนะ
เส้นเลือด เส้นเลือดใหญ่
ไม่ใช่นะทุกคนมันไม่ใช่เส้นเลือดใหญ่นะเหมือนอยู่นะพี่กิตว่าปะ ใช้ได้อยู่นะเนี่ยใช้ได้อยู่นะ
เฮ้ยได้อยู่นะ เฮ้ยแบบดูไกลๆได้นะ
เลยไกลเหมือนลาวาอยู่นะ
ดูไกลๆได้เหมือนลาวาอยู่นะ
อ๋อเออเนี่ยเริ่มเหมือนแล้วมันมีสีส้มด้วยเพราะตอนแรกแกมีแต่สีแดงฉันนึกว่าเส้นเลือด
ไม่
เหมือนเห็ดมากเนี่ย ได้เห็ดเนี่ย
เห็ดมันต้องให้พี่แจงทำด้วยนะเนี่ยเอ้ยพี่กิตเหมือนมาก
เฮ้ยได้อยู่ แต่ขอใหญ่กว่านี้ได้ไหมพี่กิตตัวเข้าไม่ได้แล้วเนี่ยอันนี้คือถ้าน้องที่ดูคลิปอยู่นะคะอาจจะรู้สึกว่าแบบเอ้ยพี่อัดคลิปมาแบบไม่นานนี่นาจริงๆแล้วตอนนี้ครึ่งชั่วโมงผ่านมาแล้วนะคะ
คิดดู
เฮ้ย มาถึงสไลเดอร์เนี่ยเอาเป็นร้อนแรงงี้เหรอมันจะแสบตูดไหม
เอามันคือเครื่องเล่นสไลเดอร์แม็กซ์มาพี่แจงดูเป็นไงล่ะ
โอ้ แมงม่าคืออะไรเหรอคะพี่ปางครับ
ดุ มาก แมกมาเป็น ลาวา ที่ไหลออกมาจากลาวาที่ไหลออกมาจากภูเขาไฟลาวา
อืม
A few moments later.
ภูเขาไฟลาวาสไลเดอร์สุดททุทาของฉันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปฉันก็ต้องมานั่งทำในส่วนของ ทางน้ำวนนะมี2บ่อใช่ไหมแล้วมี2บ่อใช่ปะ
ตอนนี้มีสองบ่ออยู่
เราจะแค่2บ่อใช่ปะเพราะเดี๋ยวตรงนี้ทำเป็นโซนอาหารก็ได้นะพี่แจงเนาะงั้นเดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะทำเป็นโซนล่องเรือนะน่ากลัวน่ากลัวหน่อย ไปเชื่อหนูดิ
ของพี่กิตเนี่ยถ้าถามว่าขาดอะไรตรงนี้มันเหมือนเป็นสระว่ายน้ำเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างงี้เนาะถ้าสมมติมีบาร์ริมน้ำบ้างก็ดีนะฉันชอบบาร์ริมน้ำ
อืม
จริงครับจริง
1 hour later.
และนี่ก็คือผลงานสวนน้ำสุดยิ่งใหญ่ในอีเกียของเราครับทุกคนวู้ฮู้ ตอนนี้เนี่ยเราสร้างทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วบอกเลยว่าสวยงามอลังการมากแน่นอนครับที่เรายืนอยู่นะคะทั้ง3คนเลยเนี่ยก็คือจะเป็นสไลเดอร์7สีของเรานั่นเองพร้อมที่จะไปดูสวนน้ำส่วนอื่นๆหรือยังทุกคน
ยอดอ่ะ
พร้อมแล้ว
เฮ้ย
มันยิ่งใหญ่มากไปพี่กิตเลือก
อยากดูแล้วอยากดูแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วก็
เลยใครจะสไลด์อันไหนหนูสไลด์สีส้มอ่ะ
อ่ะสีเขียวไป
ฉันสีเหลืองก็ได้อะพร้อมนะทุกคน1
อ่ะ
2ไปเลยวู้ฮู้
ว้าว แรงมาก
โอ้โหลงมานั่งพอดีเลย
มา เอ้ยพี่กิต
เอ้ยลงมานั่งพอดีเลย
คือตรงนี้เนี่ยจะเป็นสไลเดอร์7สีของเรานะคะซึ่งข้างบนสไลเดอร์เนี่ยทุกคนดูจะมี
สุดยอดอ่ะ
lifeguard ที่คอยควบคุมเครื่องเล่นอยู่นะคะเพราะว่าอาจจะแบบ
เออ
อืม
มีการแบบสไลด์แล้วผิดคิวขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นต้องคุมดีๆนะส่วนข้างๆตรงนี้เนี่ยด้วยความที่ตรงนี้ก็เป็นน้ำค่อนข้างลึกนิดนึงนะคะไม่งั้นสไลด์มามันเจ็บตัวเนาะก็เลยมี lifeguard อีกคนนึงที่มาคอยดูแลอยู่ตรงนี้ด้วย
เดี๋ยว พี่แจง
ฮะ
แกเข้ามาแกไม่ไปดูแบบเคาน์เตอร์ที่พี่กิตทำเลยอ่ะจริง
ทางเข้าอ่ะ
เออเราเริ่มตั้งแต่ทางเข้าเลยก็ได้นะนี่สวนน้ำ
โอ้ลืม
ข้างหน้าดูไม่มีอะไรเลย
ของเรานะคะล้อมรอบกำแพงเรียบร้อย
ลืมตั้งข้างนอกไงลืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<chuckles> ลืมตั้งโลโก้
ที่ เราควรจะต้องเข้ามานี่เจอ ที่เช่าห่วงยางและตุ๊กตาลอยน้ำนะคะพร้อมกับคนขายตั๋วหน้าแป้นแลนอยู่ตรงนี้
ใช่ใช่
เออนี่สวยนะเนี่ยอันนี้คือเหมือนมาก
เหมือนพี่บี้เดอะสกาเลยอ่ะ
ใช่ ขอซื้อตั๋วหน่อยค่ะ
ไม่ขายด้วยหยิ่ง
ไม่
พวกแก
ด้วย
ขายหยิ่ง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 ไม่ขาย
พวกแกเอาตังค์มาเลยฉันเป็นคนขายเองค่าเข้า 1,000,000 บาท
เอาขายเอง
โอ้โหก็สร้างด้วยกันเนาะยังจะเก็บค่าเข้าอีกนี่ตรงนี้มีที่อะไรพี่กิตมันคือที่เช่าห่วงยางเหรอ
<chuckles>
มีเช่าห่วงยางครับผมห่วงยางมาแขวนไว้ไง
ใช่ ตุ๊กตาลอยน้ำก็มี
โอ้โหสุดยอดอ่ะ
ใช่พอเข้ามาปุ๊บนี่
พี่กิตเก็บรายละเอียดดีมากอ่ะมีประตูแบบสองฝั่งอ่ะ
ใช่
จริงๆพอเข้ามานะคะจะเจอที่นั่งลอยน้ำก่อนเข้าเนี่ยเอ๊ยลืมเลยก่อนเข้าต้องมาล้างตัวให้เรียบร้อยก่อนนะ
ใช่ตอนนี้วิธีล้างตัวครับ
อ๋อนี่คือมีโอ้โฮ ฝักบัว
ซู
แบบไหลตลอดเวลา ฝักบัวไหลตลอดเวลาโอ
ซ
้
ใช่เป็นน้ำใช้แบบ
ู
reuse นะครับ
ฮะ
ก็คือลงไปแล้วก็วนกลับมาที่เดิม
อุ๊ยสกปรกอะไม่ล้างแล้ว
โอ้โฮ
<laughs> ไปล้าง
แล้วก็มีห้องน้ำเอาไว้
แต่งเพราะ
นี่
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อผ้าได้นะอุ๊ยมีที่วางของด้วยอะโคตรดีเลย
ใช่แล้ว
จุ่มพุกอะ
ตรงนี้นี่ใครเปลี่ยนชุดนานแล้วต่อคิวก็นั่งรอได้
เออแล้วก็ตรงนี้เป็นโซนอะไรอะ
ถ้าเกิดนานมากอะ
อันนี้เป็นโซนพักผ่อนครับตากแดดอาบแดดอะไรแบบนี้
อ๋อโซนนั่งเล่น อาบแดด
อ๋อ
อ๋อแต่พอเข้ามาแล้วถ้าใครหิวข้าวนี่มาดูตรงนี้
อะมีอะไรกินอะมีอะไรกิน
ตรงเนี้ยแจงสร้างไว้นะคะเป็นโต๊ะกินข้าวที่เป็นคาเฟมีของกินมากมายแต่ถ้าของกินข้างนอกไม่พอไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเรามีครัวแล้วก็มีพ่อครัวแบบคอยดูแลเรื่องอาหารการกินของเราอยู่เป็นไง
อ่า เฮ้ยสุดยอดนะเนี่ยอันนี้สวยนะเนี่ย
อ๋อ
แล้วพอเข้ามานะคะยังไม่ได้พูดถึงตรงนี้เลยตรงนี้เนี่ยจะมีพวกเก้าอี้ลอยน้ำนะคะแล้วก็จะมีห่วงยางแกฉัน
น้ำเนิมก็มี
proud to present ตรงนี้มากทุกคนมาดูตรงนี้นะคะอันนี้ก็คือเรือกล้วย
นี่คือ
เอ้า
อ๋อ
นี่ขับได้ด้วยเรือกล้วยขับได้นะคะพนักงาน
โยกเยกอะโยกเยก
ของเราเนี่ยกำลังขับเรือกล้วยอยู่แล้วก็ถ้าใครแบบว่ายน้ำเหนื่อยๆเนี่ยตรงนี้มีเก้าอี้ที่ตอนแรกจะทำเป็นบาร์แต่พี่กิจทำบาร์แล้วไงฉันก็เลยแบบเออเอาเป็นเก้าอี้นั่งพักอย่างเดียวก็ได้เป็นเก้าอี้แบบ8สีเลยนะคะพร้อ
อ้าว
เออ
มกับ
โอ้โฮ
นี่เป็นคล้ายๆกับหลังคาแต่จริงๆแล้วเขาจะมีเวลาปล่อยน้ำลงมาได้นะแต่ตอนนี้ฉันไม่ปล่อยแล้วกันเพราะว่าถ้าปล่อยแล้วมันดูเลอะเทอะไปนิดหนึ่งเนาะ
สู้
อ่าเข้าใจมาตรงนี้พี่กิตพา
ๆจริง
present หน่อยพี่ดูจากข้างล่าง
อ
อาอันนี้พี่
ก่อน
า
กิจสร้าง
ตรงนี้เรียกว่าสระเห็ดหรือสระเด็กนั่นเองนะครับสำหรับ
อ๋อ
อ๋อนี่ไงมีปล่อยน้ำด้วย
พี่นะ มี งี้ด้วยตรงอันนี้คือเห็ดนะนี่เห็ดนี่คือเห็ด
อ๋อ
ไหนขอดูข้างบนหน่อยเออนี่ไงมันมี
เออ
นี่
จุดเห็ดด้วย
เหมือนคุกกี้เลยอะน่าจะกินได้นะเนี่ย
เออ คุ อยากกินนะมันหายไปเลยนะ
เออ
<chuckles> อยาก
โอเคพี่โอเค
เฮ้ย
และนี่
โอเค
แต่ตรงนี้สวยอะชอบอะ
คือ นี่มันยังไม่มีนี่มีเพนกวินพ่นน้ำด้วยเห็นไหม
อุ๊ย
มันถุยมันเหมือนถุยน้ำลายใส่บ่อ
แต่เป็นน้ำสายเดียวนะตุ้ยอย่างเงี้ยนะ
มันถุยน้ำลายใส่บ่อ <chuckles>
เออเหมือนเพนกวินถุยน้ำลายอะ
อันนี้คือบาร์ไว้แบบว่าเล่นเหนื่อยๆก็กินน้ำได้กิน
นี่
อุ๊ยแต่บาร์ตรงนี้สวยอะชอบอะ
กล้วยอะไรนิดหน่อย
เออนี่พี่กิจทำดีมากเลยมาทุกคนพร้อมที่จะเจอ
อ้อ อ้อ
ไม่ใช่
ความอันตรายหรือยัง
เฮ้ยมีอะไรอะ
ขึ้นมาเลยพี่นี่
อุ๊ยไอ้ปางสร้างอันนี้เหรอ
เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย ทางขึ้นดีๆไม่มีเหรอปาง
อุ๊ย
ไม่มีมันเป็นความอันตรายพี่เป็นความอันตราย
ทำไมต้องขึ้นตรงเนี้ย โอ้โฮ
ขึ้นมาด้านบนนี้นะคะเป็นธีมโจรสลัดทั้งหมดเลยนะ
มีอะไรอะ วิ่ง The Rock ตกใจ
<chuckles> นี่จะเป็นจะตกใจนิดนึงคืออันเนี้ยมันคือภูเขาลาวาไว้พี่
อ๋อ
อ๋อภูเขาไฟ Volcano นะ
ใช่แล้วก็ตรงเนี้ยจะเป็นแบบว่าโจรสลัดเขามาหาสมบัติกัน
โอ้โฮแล้วตัวถัดมาว้า
เออ ว้าย
เอ้าพี่กิต
ยิงปืนไงกลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
มันไม่ได้มีแค่แบบว่า The Rock อย่างเดียวนะพี่เห็นธงไหมอันนี้ธงโจรสลัดนะ
มีอะไรบ้างอะ
อ๋
เฮ้ย
ใช่แล้วก็มีลูกปืนใหญ่ด้วยเมื่อกี้เราก็สามารถ
อ
วันพีซแบบวันพีซ
เป็นลูกปืนใช่วันพีซเลยนี่วันพีซเลยมา
วันพีซ
อันนี้เหมือนมูลสัตว์อะปืนใหญ่แกอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกปืนใหญ่ลูกปืนใหญ่
อ๋อโอเค
แต่ไม่มีปืนใหญ่ไงเพราะปืนใหญ่มันอยู่ในเรือโจรสลัดตามมาทุกคน
อ่าแล้วนี่อะไร
โอ้
โอ้สไลด์
อาสไลด์ไปสไลด์ลงไปสไลด์ลงไป
อันนี้สไลด์ลาวามาเลยนะนี
ฮึบ
่
เอ้ยโอ้อันนี้เหยียบหัวคนเลยกำลังเล่นอยู่
เดี๋ยวขออนุญาตข้ามหัวนะคะ
มา
อ้าวเฮ้ยแฝด
เอ้า
เป็นแฝดกันเหรอ
นี่ก็มี
แฝดกันแฝดกัน
นี่ก็มีเนี่ยเขาแฝดกันเขามาเล่นน้ำแฝดกันเนี่ย
อ๋อเข้าใจละเข้าใจละ
อันนี้คนน้อง
เฮ้ยแต่ว่าเอาจริงๆนะสวนน้ำเราต้องตั้งกฎหน่อยแล้วใครที่เข้ามาสวนน้ำเราเปลี่ยนเสื้อเราก็ต้องใส่บิกินีเท่านั้นนะเนี่ยดูดิใส่เสื้อผ้ามาเล่นเสียแบบโอ้โฮ
เออก็นี่มันเป็นเพิ่งเปิดเนาะ
นี่คนนี้คนนี้ไงคนนี้
เฮ้ยๆคนนี้บิกินีคนนี้บิกินี
คนนี้ปามี่คนนี้ปามี่
อะ
ก็ได้อยู่พี่มานี่เงยหน้าเคยมองบนภูเขาไฟหนู
ไหนเฮ้ย
ลาวามันกำลังไหลลงมา
อุ้ย
เออค่อยเหมือนลาวาหน่อยตอนแรกทำเหมือนเส้นเลือดใหญ่อะ
เฮ้ยเหมือนอยู่
เออมีแบบหินภูเขาไฟอะไรพวกเนี้ยไหลลงมาหมดเลย
ดูใกล้ โอ้โหดูใกล้ๆนี่
เออสวยๆๆ
ก๋วยเตี๋ยวหลอด
นี่เอาไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวหลอดพี่บ้าเปล่า
<chuckles>
มาเข้าวงน้ำวนกันดีกว่าโอ
เฮ้ยโอ้พอออกจากนี้ปุ๊บอยากไปเล่นน้ำวนก็มาตรงนี้เลย
้ ใช่เราสามารถห้ยิ
โอ น้ำวนน้ำวน
โอ้นี่เราต้อง
บอันนี้ก่อนนะพี่หยิบห่วงยางกัน
นั่งต้อง
ห่วงยาง
ก่อนคนละอันใช่แล้วก็
ห่วงยางลายไม้ด้วย
วนมาฟู
วนไหนวนซ้ายวนซ้ายเหรอโอเควนซ้าย
ดวนนี้ทางนี้ทางนี้ทางนี้ นี่
ไปๆวนๆๆๆ
อ๋อ
แวะชมหินลาวาสักครู่
ต้องนั่ง ต้องนั่งยองๆไหมต้องนั่งยองๆไหมเหมือนไหลไป
เออ เออนั่งยองๆอาไป
ใช่ไหลมาไหลมาไหลมา นี่นะคะเป็นถ้ำของโจรสลัดดูข้างใน
อืม
<gasps>
<gasps> มีโครงกระดูกอยู่นะพี่แล้วก็
อุ้ยนี่มันแจ็คสเปโร่
อุ๊ยโครงกระดูกเล้ง
มีกล่องสมบัติด้วย
โอ
ระวังให้
้
ขโมยได้ไหมกล่องสมบัติอะ
ดี ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นสมบัติของโจรสลัดนะระวังโดนคำสาปนะ
โห
นี่โจรสลัดโจรสลัด
น่ากลัว ตาโบ
ใช่โจรสลัดผีสิง
ต้องสลัดเหรอเนี่ย
เฮ้ยน่ากลัวอะ
นี่ต้นไม้ปีศาจต้นไม้ปีศาจ
เฮ้ย
โอ้บรรยากาศ
อ๋อ
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
ดีนะเนี่ยตรงเนี้ย
มาเรื่อยๆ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 
ไปครับไปครับ
นี่อะไรนี่
อุ๊ย
โอ้ยระวังระวัง
อะไรนี่อะไร
ฉลาม
ระวังนี่ฉลาม
ฉลามน่ะชอบงับคุณแต่ผมน่ะชอบคุณงับ
นี่ว้าขึ้นมา
ไอ้ยะ แต่ผมก็งับคุณเหมือนกันครับ
<chuckles> ฟันมันดูแหลมมากเลยนะเนี่ยตรงเนี้ย
เออ
มาเข้าน้ำตกเข้าน้ำตกมาพี่เข้าน้ำตกซู
ไปๆต่อ
โอ้โห
ซู
ซุ่ม
ออกมาครับผมอ่ะไปสาเด็ก
ออกมา มาสระเด็กเลยจบน้ำวนหนูมีแค่นี้สุดยอด
เอาวะ
เฮ้ยสวยอะ
แต่ก็โหดเลยนะเราสร้างได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอด
ใช่ครับตอนแรกไม่คิดว่าเราจะสร้างใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้นะคะแต่ว่าในที่สุดเราก็ทำมันออกมาได้สำเร็จ
ใช่ถ้าเกิด
แล้ว
แบบเกินคาด
ว่า
นี่อะไรอ่ะ
ด้วยเนาะ
อันนี้เป็นที่แบบว่าล้างเนื้อล้างตัวเหมือนกันพี่เป็นแบบว่าเผื่อว่าคนมันไม่พอใช่อันนี้ก็ล้างตัวได้แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นโซนพักผ่อนอีกโซนหนึ่งค่ะสามารถมานั่งกินข้าวได้พร้อมกับมีสระล้างตีนตรงนี้ด้วย
อ๋ออีกเวอร์ชันหนึ่งอะ อืมที่หย่อนขา
<chuckles> เอาไว้ล้างตีน only
ใช่ล้างตีน only นะคะก่อนลงสระอะไรแบบเนี้ย
เฮ้ย ถือว่าเราทำออกมาได้ค่อนข้างประสบความสำเร็จมากๆเลยนะฉันว่ามันสวยมากๆเลยแหละ
ใช่
คือจะบอกว่าการทำสวนน้ำอะไรพวกเนี้ยมันก็ใช้เวลานานมากๆเหมือนกันนะคะทุกคนถ้าใครอยากลองทำก็สามารถเอาไปลอง
ใช่
ใช
ทำได้นะคะแล้ว่จะได้รู้ว่ามันยากขนาดไหนนะครับ
ก็เอาไปลองแบบว่า create ดูไปเปลี่ยนใหม่ดูได้เลย
ใช่ครับอุ๊ยภูมิใจอะ
สวยมากอะ
สวยๆไม่รู้จะเอารูปมุมไหนเป็นปกดีเนี่ยโอ้โหมันสวยทุกมุมเลยอะ
เออ
ถ้าอย่างนั้นนะคะครั้งนี้เนี่ยจุ๊บแจงแล้วก็น้องปรางSoomnyViviiแล้วก็พี่กิตอีวาเกมเมอร์คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราทั้ง3คนด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเวลาที่เรามาสร้างอะไรใหม่ๆในอีเกียหรือว่าลงคลิปใหม่ๆหรือว่ามีการไลฟ์เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนั่นเองนะคะสำหรับครั้งนี้เรา3คนขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
นี่ บ๊ายบาย
บ๊ายบายอยากจะให้สร้างอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปของพี่ๆทั้ง3คนได้เลยนะคะ
ได
ใช่คร้ับ วี
โอ้
<laughs> เฮ้ยสนุกอ่ะเฮ้ยชอบอันนี้คือเหมือนอันนี้คือจริง
ได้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 
<laughs>
เหมือนจริงอะเหมือนจริงอะ